เอาเมนูมา ฉันจะสั่งอาหาร
I want small noodle, no meatballs, and more bean sprouts. Ew! The taste sucks like a dishwashing. แม่ค้าคิดเงินด้วยจ้า
ค่ะ สักครู่นะคะ เส้นเล็กน้ำตกหมูหนึ่งแล้วก็น้ำขวดหนึ่ง100ค่ะ
พอดีเลยค่ะ
เป็นไงคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ ไว้วันหลังจะชวนเพื่อนๆมากินอีกนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ โทษนะ ร้านเปิดปะ
เมื่อกี้เปิดแต่ตอนนี้ปิด
นี่กล้าพูดแบบนี้กับลูกค้าเลยเหรอ
ใช่ ทำไม มีปัญหาเหรอ
มี ไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่ โอ้ยคิดถึงแกจัง
ฉันก็คิดถึงแก
เป็นไงมาไงเนี่ยบีม กลับมาตั้งแต่ตอนไหน
เครื่องเพิ่งถึงเมื่อวาน นี่ ฉันเอาการ์ดมาแจก เอ้า เฮ้ย หายไปไหนอะ สงสัยลืมหยิบมา
การ์ดอะไรเหรอบีม
ตาดา ฉันกำลังจะแต่งงาน
กับใคร
กับเชนพ่อหนุ่มเมกา
ดีใจด้วยนะ แต่งก่อนฉันอีกอ่ะ
แกไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ฉันหน่อยนะลูกหมู
เออ ฉันขายของ ฉันคงไปไม่ได้หรอกบีม
โห แค่หยุดอาทิตย์เดียวเอง ลูกค้าไม่หายหรอก ร้านเธอก๋วยเตี๋ยวอร่อย โลกออนไลน์เขาแชร์กันให้ทั่ว แบบนี้ลูกค้าจะหายไปได้ยังไงจ๊ะ
จริงเหรอ
จริงสิ นะนะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ฉันหน่อยนะ please
อ่ะ ไปก็ไป
เย้ งั้นวันนี้ฉันจะช่วยเธอขายก๋วยเตี๋ยวเป็นการตอบแทนแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ต้อง
ไม่เป็นไร ฉันจะช่วย
บีม
ผ้ากันเปื้อนอยู่ไหนลูกหมู
อยู่ในตู้แต่ฉันหยิบให้ เพื่อนคนนี้นี่
คุณแม่จะพาออยไปไหนล่ะคะ Where are we going, mommy?
นั่นสิคะคุณแม่ จะพาพวกเราไปไหนกัน บอกพวกเราหน่อย ไปหาอะไรกินใช่ไหมคะคุณแม่
ก็ใช่ แต่มันไม่ใช่ topic หลัก จะพาลูกสะใภ้คนใหม่ของแม่ไปเฉิดฉาย
เฉิดฉาย เฉิดฉายอะไรกันเหรอคะคุณแม่ I don't understand.
เธอนาเดี๋ยวถึงที่หนูก็รู้ ระหว่างรอตาปีเตอร์กลับ แม่จะพาพวกหนูไปหาอะไรสนุกสนุกทำ
Is that fun? <laughs> ออยชอบทำอะไรสนุกสนุกค่ะคุณแม่
เนื้อทองก็ชอบค่ะคุณแม่ ไหนลองบอกสักนิดได้ไหมคะ ว่าเราจะไปที่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ Top secret
หุยน่าตื่นเต้นอ่ะ งั้นเราไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปลูกไปอยู่ข้างหน้านี่เอง
Let's go.
ไป
ไปค่ะ
ปั๊บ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  ปั๊บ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 
บีม พักก่อนก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวไหมเดี๋ยวฉันทำให้
เอาสิเอาสิ เอาเส้นเล็ก ไม่ผักไม่งอกไม่เปื่อย ไม่กินละ
มาพักก่อนเร็วๆ กินน้ำก็ยังดี
โอเค โอเค พักก็ได้
เอามา มา ฉันมีเรื่องจะถาม แต่เมื่อเช้าลูกค้าเยอะ ตอนนี้ว่างแล้ว กับเชนคบกันแค่5 เดือน จะแต่งงานแล้วเหรอ
ก็รักกันก็แต่ง แค่นั้น อยู่ด้วยกันแล้วมันดี สบายใจดี แล้วแกอะ กับปีเตอร์ไปถึงไหนแล้ว
พวกฉันเลิกกันแล้ว
เฮ้ย ฉันไม่รู้ ฉันขอโทษ แกไม่เห็นบอกฉันเลย
ไม่เป็นไร แกไม่ต้องปลอบฉันหรอก ฉันไม่เศร้า
ใครบอกว่าฉันจะปลอบแก ฉันดีใจซะอีกที่แกเลิกกับมันน่ะ ทนคบอยู่ได้ ผู้ชายเจ้าชู้ เห็นแก่ตัวแบบนั้น แถมแม่แฟนยังใจดำอีกด้วย เพื่อนฉันคิดได้แล้ว กรี๊ด
บีม
ฮัลโหล
สวัสดีจ้ะลูกหมู
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
แหมแหมแหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังอ่อนมารยาทเหมือนเดิมเลยนะ ฉันสอนว่าเวลาไหว้ผู้ใหญ่จะต้องไหว้ยังไงจ๊ะลูกหมู
ก็ไหว้แบบนี้แหละค่ะ ต้องไหว้แบบไหนล่ะคะ ถ้าคุณป้าไม่พอใจ ลองให้ลูกคุณป้าทำให้ดูหน่อยสิคะ
อย่าเลยบีม
อย่าเสียเวลาเลยค่ะคุณแม่ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Time will wait for no man.
โอ้ยหนูออยลูก หนูพูดภาษาอังกฤษอย่างนี้ ลูกหมูเขาจะเข้าใจได้ยังไง
เอ้า why ทำไมล่ะคะคุณแม่ เขาไม่ได้เรียนหนังสือเหรอคะ
เรียนลูก แต่เรียนน้อย ไม่ได้โกอินเตอร์เหมือนหนูหรอก
ใช่ค่ะพี่ออย พี่ลูกหมูเป็นแฟนเก่าที่ low class ที่สุดของพี่ปีเตอร์เลยล่ะค่ะ สู้พี่ออยไม่ได้เลยสักนิด พี่สะใภ้คนใหม่ของเนื้อทองนี่ ทั้งสวย รวย เก่ง แถมยังฉลาดอีก ผู้หญิงอะไร perfect perfect น้องคะคุณแม่
ใช่ลูก แม่รักมากเลย
ถ้าจะอวดลูกสะใภ้คนใหม่ อวดเสร็จแล้วก็กลับนะคะคุณป้า เพื่อนหนูเขาจะทำมาหากิน
ฉันไม่ได้มาอวด ฉันจะมากินก๋วยเตี๋ยว
คุณแม่ คุณแม่พูดอะไรคะเนี่ย นั่นสิคะคุณแม่ ก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าๆแบบนี้ ออยกินไม่ลงหรอกค่ะ ซัก
เธอนะแม่มีแผน ถ้าจะทำให้ลูกหมู มันด้อยกว่าหนูออยทุกตรง มันต้องใช้วิธีนี้
ก็ได้ค่ะคุณแม่ โอเคนะพี่ออย
โอเค don't worry.
ลูกหมู เอาเมนูมา ฉันจะสั่งอาหาร ไปลูกๆ นั่ง
ค่ะคุณแม่ ลูกหมู เดี๋ยวฉันรับเมนูนี้ให้ก็ได้ ฉันรู้ว่าแกลำบากใจ
ไม่เป็นไร ยังไงเขาก็คือลูกค้า แกไม่ต้องห่วง รับอะไรกันบ้างคะ
ออย
ค่ะคุณแม่
I want small noodle, no meatballs, and more bean sprouts.
พี่ออยสั่งให้หนูด้วยค่ะ
แม่ด้วยแม่ด้วย
Okay. And my sister, she would like to have egg noodles, special meatballs. And my mom will have flat noodle. More and more vegetables. เรียบร้อย ครบละ รีบไปทำมานะ
อย่าช้าล่ะลูกหมู
ค่ะ คุณแม่
เก่งมากเลยค่ะพี่ออย พี่ลูกหมูยืนงงในดงร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
แบบนี้ถ้ามันทำให้เราผิด เราก็เล่นงานมันได้ อีกเด้งหนึ่ง
อุ๊ย ทำมาถูกด้วยค่ะคุณแม่
สงสัยจะเดาเก่ง
ช้อนกับตะเกียบค่ะ
Thank you. คุณแม่คะ พี่ออยค่ะ Ew! The taste sucks like a dishwashing. And the noodle is so sticky like a rubber. And the meatball smell just like unhatched egg. Stop, stop. คุณแม่กับเนื้อทองหยุดทานก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่น่ารับประทานเลยค่ะ เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ เป็นลูกค้าก็ต้องมีสิทธิ์พูดสิ เอาล่ะ พวกฉันไม่กินละ คิดเงิน
บีมไม่เป็นไร ทั้งหมด 180 บาทค่ะ
180ถูกมากเลยค่ะคุณแม่
จริงลูก ขายแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย
Petty cash for you, my Peter ex-girlfriend. For your better life, poor girl.
อุ๊ยพี่ออยแรงมากเลยนะคะนั่นน่ะเดี๋ยวเขาก็ร้องไห้แล้วค่ะ
โอ้ยมันเป็นแค่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก
Just take it. Money can buy everything.
Money can buy everything, but sometimes it doesn't have to be like that. The first thing that money can't buy, attitude, manner, and respecting people. Remember, be manner to everyone.
คุณแม่พี่ออยพี่ลูกหมูเขาว่าพวกเราไม่มีมารยาทนะคะ
รู้แล้วอย่ามาย้ำได้ไหม
คุณแม่ไหนคุณแม่บอกว่ามันฟังไม่ออกไงคะหน้าแตกเลยเนี่ย
ถ้าคุณแม่ไม่สั่งอะไรร้านหนูเพิ่มแล้ว ก็เชิญกลับนะคะ ส่วนเงินนี้เธอเอากลับไปเถอะ มื้อนี้ถือว่าฉันเลี้ยง อย่าได้เจอกันอีกเลยนะ ลาเลยค่ะคุณแม่
ไปสิจะมัวนั่งอยู่ทำไม
เอ้าก็พวกเราเชื่อคุณแม่นี่คะเนี่ยพี่ออยก็อุตส่าห์เสร็จเต็มเลยค่ะคุณแม่ใช่ค่ะจะมาโทษหนูไม่ได้นะคะคุณแม่บอกว่ามันพูดไม่ได้ไงคะไปเลย
คนพวกนี้ชอบคิดว่าคนอื่นด้อยกว่าตัวเอง คนแบบนี้เขาเรียกคนมีปมด้อยลูกหมู แกอย่าเก็บมาคิดให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยนะ
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน